อ้าว เจอแอดมินอีกแล้ว แอดมินทำอะไรคะเนี่ย
หาสินค้าไปจัดโปรจ้า
นี่จัดโปรให้ลูกค้าเหรอ
ใช่
นี่ จัดโปรโมชั่นส่งฟรีหรือเปล่าคุณแอดมิน
ใช่จ้าจัดโปรโมชั่นส่งฟรีหาดูอยู่จ้า
ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวแนะนำแอดมินบ้างอะไรอย่างนี้ ไหน อะไรน่าจัดนะ ทุกคน ทุกคนคิดว่าอันไหนน่าจัด อืม นี่โชคมีนะทุกคน สวยมาก คนถ่ายเรียงเองนะคะ ไม่สวยแบบไม่สวยไม่สวยได้ไง
คุณถ่ายเรียนเอง
เอ้ยมินลองเดินไปข้างหลังดูไหมคะเผื่อแบบมีของ
อืม
อืมค่ะ อืม หาสินค้าจัดโปรให้ลูกค้ากัน อันไหนน่าจัดอะทุกคน ทุกคนแบบอยากให้แบบอยากให้แอดมินจัดโปรตัวไหนสินค้าตัวไหนคอมเมนต์บอกได้นะคะ จัดโปรส่งฟรีนะทุกคนราคาก็ถูกลงอีกแถมส่งฟรีอีก เอาตรงไหนมาไม่คุ้มฮะจริงๆทุกคน อยากให้อยากให้แอดมินจัดโปรตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ